พี่ขอถามหน่อยครับคนดูรอยสักพี่อ่ะมันไม่เท่เหรอวะพี่สักไว้ตรงมือพี่อะครับมันมีคนดูบอกว่าพี่แป๋มสักแล้วแบบทำให้ FC ผิดหวังโอ้โห
เอ้าแล้วเป็นอะไรครับแล้วยุ่งอะไรกับรอยสักครับมันเป็นอะไรมีอะไร ได้ไปสักตรงผิวน้องหรือเปล่าฮะถามหน่อยดิสภาพ
โอ้ลูก้าไม่ต้องร้อนแทนพี่น้องขอบใจเองมากเลยลูก้าน้องเลิฟ วันนี้นะครับผมพี่ก็จะไปแบบแต่งแบบปลอมตัวเป็น RUOK แล้วก็เราจะไปแกล้งเน็ตหลุดกันนะครับซึ่งหน้าล็อบบี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ Free Fire เวอร์ชั่นใหม่ เฮ้ยอย่าซื้อปืนนายอย่าซื้อปืนนายอุ้ย map ใหม่อ่ะเฮ้ย Free Fire เกมฟรีค่ะ
ไม่ซื้อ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  ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เฮ้ยเราฟอร์มไฮไลท์เราฟอร์มไฮไลท์เว้ยนะครับผมชุด RUOK จริงๆว่าจะใส่
โอเคโอเค
แมนจริงๆว่าจะใส่แบบเอซุงเอซุสอะไรเงี้ยอยู่มาน้อง
เอสุด199หรือเปล่าอ๋อเพื่อนเราทำอะไร
โอ้โหสองหนุ่มหล่อสุดตึงแห่งภาคอีสานนะครับแป๋มวัดดวงกับคีตีนลูก้านะครับผมได้มาแบบเดินแอคเอ้ยพี่กล่อง airdrop ด้วยหรอเฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
เอามีคนเรียก airdrop ด้วยป่ะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือเรายืนรอก่อนเรายืนรอก่อน
ใช่เรายืนรอก่อนน้อง
First blood.
มันคือแบบฟอร์มเน็ตหลุดอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วเพื่อนเราก็จะเปิดไมค์มาด่านะพวกเองทำอะไรสองคนวะ
เอายืนหล่อๆครับผมคือคนมันตึงอะครับยืนก็ตึงอะ
สภาพ
เอ้ยพี่รู้สึกว่า โอ้ยพี่รู้สึกว่าเน็ตแดงอะเออดูดิเดินไม่ออกครับเอ้ยเกมบั๊กเป้า เฮ้ยเกมผมบั๊กหรือเปล่าครับ GM เพิ่งอัปเดตเซิร์ฟมาใหม่อะเห็นปะเพิ่งเกมเพิ่งอัปเดตมาใหม่อะดูดิตัวกระตุกตัวกระตุก
เฮ้ย เออเออเออ อุ้ย อ๋อตอนนี้ผมเข้ากล่องผมเข้ากล่องผมเข้ากล่อง
อ๋อเฮ้ยเอาตายหมอกอะเนี่ย
เอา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 
เอาเกมกระตุก เอา
โอสภาพเกมดีคุณภาพดี
ก็พี่อาจจะพี่รู้สึกว่าคล้ายๆแบบว่า GM แอบปรับนะครับให้คอมกับมือถือเล่นด้วยกันได้แล้วเนี่ยใช่ไหมเหมือนเราแบบเจอห้องโคตรไวอะนะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้น่าจะเราน่าจะโดน nerf แหละทำให้เราเน็ต ping อ่ะเพราะว่าเราโหดเกิน
ใช่ตอนนี้เราไม่ได้แบบตอแหลว่าเน็ตหลุดนะครับคือเน็ตมันหลุดจริงอะนี่เห็นไหมมาสัญญาณแดงอะตอนนี้คือแบบ Wi-Fi แดงครับตอนนี้เห็นไหม Wi-Fi แดงครับเต้นรอดีกว่าเต้นรอดิน้อง
เนี่ยท่าเนี้ยมีหรือเปล่ามีปัญญามาก
ว้าว
First blood.
เองก็ตึงเกินพ่อหนุ่ม
มีปัญญาเหมือนผมไหม
คุณมีปัญญาเหมือนท่านี้เหมือนผมเปล่าครับถ้าบูย่าครับมีเมา
ขับ ขับแลมโบอะครับมีหรือเปล่าครับเนี่ย
ไหน แลมโบอุ้ยพี่ลูก้าขี่แลมโบ รับแต่สาวหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ให้พี่ทรงพี่สายนั่งหรอกมั้ง
สนใจมานั่ง เอาอยู่แล้วครับรับแต่สาวอะ เนี่ยมีปัญญาขี่รถแบบผมไหม
Double kill.
โอ้ยแลมโบตลาดนัดนี่หว่า
อุ้ยอุ้ยพูดดีๆหน่อย
<laughs> แลมโบไฟฟ้านี่หว่าแลมโบไม่ต้องเติมน้ำมันอ่ะแลมโบแบบเติมถ่านเอาใช่ปะ
เออเออ
เฮ้ยเพื่อนเราแม่งไหวกันเหรอวะสองคนน่ะสองมาทัดสี่อย่าว่าไหวเถอะกูจะโหดโพดอ่ะ
เชสุดเกิน แอวแอวอืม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 
ท่านี้มันปั่นดีวะท่านี้มันปั่นดีเฮ้ยเพื่อนแม่งก็จะโหดเกิน
เออเอ้า ถ้าเราเน็ตดีอะน่าจะขาดกว่านี้นะจริงๆแต่เน็ตอันเนี้ยเน็ต5 บาทโอ้สภาพ
นี่เห็นไหม แบบนี่ไหมนี่ไหมมาเห็นไหม
เออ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 
เอาง่ายๆเลยครับคือพี่ว่าจะเลิกทำคลิปแกล้งเน็ตหลุดแล้วนะถ้าคนดูไม่ยอมกดไลค์กดติดตามกันอ่ะพี่จะเลิกละ
เออ
เอ้ยแดงแดงแดงอุ้ยจอข้างจอข้าง
เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเน็ต ping เพื่อน เน็ต ping เพื่อนเพื่อน
โคตรตอแหล
เพื่อนเพื่อน
เอ้ยมาถ่ายเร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 า
เออ
โอ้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 นี่แดง
เออ
ตายหนึ่ง
อุ
First blood.
ปิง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 
ปิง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 
เออปิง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 
โอ้
อ๋อ
นี่ค้าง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 ไม่น่าไหวไม่น่าไหว
โอ้สภาพเน็ต5 บาทเด้อ
ไม่เราต้องต่อไปก่อนเว้ยสัก 0-3 แต่ว่าเพื่อนเราแม่งโหดเกินยิงได้ไหมมันยิงได้ไหม
จริงเพื่อนเราโหดจริงเออโหดเกินถ้าจะโหดขนาดนี้ผมขอกดออกเลยแล้วกันนะ
เอาป่ะ ใช่โอ้อันนั้นน่าจะหลุดจริงแล้วนะครับน่าจะไม่ใช่แกล้งในหลุดเอาดูแบบเบอร์สี่เฮียเบอร์สี่กดออกเกมเลยว่ะ
เจอบารมีเราหรือเปล่านั่นอะ
เนี่ยหลุดของจริงครับตาเนี่ยเพื่อนหลุดของจริง โอ้โหชุดนอนเหมือนจะกดออกไปแล้วนะครับ สงสัยได้ยินเสียงไอ้ลูก้ามันจะท้อใจเลยนะ
เอาเน็ตปิงดูดิดูดิดูดิ
เอ้ยเหมือนว่าทุกเกมจะมี airdrop ตกด้วยนะเอ็มสังเกตดูน้อง
เออเออ
First blood.
ก็รับสภาพไปนะครับผมดาว3
อุ้ย
Double kill.
สภาพเด้อเอาแล้วเหลือพ่อหนุ่มสกาทอง
ไหวไหมครับผมไม่น่าจะไหวนะครับ
เรียบร้อย
มาได้เวลาเราโชว์หัวแล้วน้องเราต่อให้เยอะเกินไปละ
มา เราต้องเอาฟอร์มดี
มาเดี๋ยวพี่ไม่ต้องกักฝีมือเกมนี้เดี๋ยวพี่จะใส่เต็มละ
มามามา
อาวุธครบอาวุธครบมือตอนเนี้ย
ไหวไหวไหว
เน็ตเขียวแล้วเพื่อนจ่ายเน็ตมาแล้วเมื่อกี้ไปจ่ายเน็ตมาเพื่อน เฮ้ยเราปลอมเป็นRUOK เราก็ต้องแบบไฮไลท์ดี
ใช่ใช่จะมาอัดตัวไม่ได้นะอายุเคเขายิงหัวอย่างเดียวนะ
ใช่แมนครับแมนต้องไฮลองไฮไลท์อย่างเงี้ย
จริงๆไฮโลก็ได้นะ ถ้าไม่มีฝีมือเหมือนพี่แบมอะ
ไม่ครับ ว้าของพี่อะ high season นะครับมาแบบยุคสมัยของแป๋มวัดดวงได้กลับมาอีกครั้งอะ ได้มาเยือนอีกครั้งเข้าใจปะ
จัดไปมา
ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้ยพอหนุ่มมันไปล็อกตัวดาวเฉยอ่ะอยู่พี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
Blood.
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนไหวไหวโอ้ยก๊อตกันเลยที่แม่งเน็ตหลุดของจริง เพื่อนเรานะครับผมสารันนับสารันเว็บสารันลูก้าว่าไงครับสารันสารันห้ามแตกนะสารันสารันแตกคือแพ้ครับบอกไว้ก่อนนะว่าสารันแตกแล้วก็แพ้โดดปาดไปจังหวะนี้สารันตามไปโดดปาด
โอ้โหสภาพเกือบไหวอ่ะ
โอ้ช่องอะไรทำไมเล่นกากจังครับอันนี้คือช่องอะไร
อุ้ย ช่องเว็บยืนหนึ่งครับไม่กากนะ ไม่ดูสภาพตัวเองเด้อ
กากเกิน
เฮ้ยลูกซองใหม่เฮ้ย
เฮ้ยเอ็งเวอร์จังน้องเพื่อนเราได้โอ้
ไม่ลูกซองใหม่ในการซื้ออะ
ไม่เพื่อนเราอะใส่กระโปรงกระเป๋ากระต่ายเลยว่าโอ้โห
โอ้ยอยากใส่จังเลย
เฮ้ยเขามองหน้าว่ะเฮ้ยเราฟอร์มนิ่งเลยเราฟอร์มนิ่งเลยเกมหน้า ดูกันว่าเพื่อนจะเปิดไมค์หรือเปล่าครับมองหน้ามองที่ตาครับมองจับจ้องมาที่แป๋มวัดดวง นี่แหละครับผม พี่บอกเลยพี่จะเป็น number 1 Free Fire ยุคนี้ พี่เป็นคนชี้นำทาง Free Fire ยุคปัจจุบันเองครับ
ตอนนี้เราฟอร์มนิ่งเลยนะ
แมนครับผมเราต้องฟอร์มนิ่งไปก่อนครับตอนนี้
นี่นะนิ่งเลยนิ่งเลยอย่าขยับพี่แปมอย่าขยับดิพี่แปมอย่าขยับพี่แปม
ไม่มันยังไม่ตายมันไม่รู้ว่าเราขยับได้ต้อง
อย่าขยับ อย่าขยับดิอย่าขยับดิดูผม
หัวใจห้องว่าดูดีดุเนี่ยอย่างเงี้ยน้อง
ดีตองดีตองสมตองกระติงบะอองอืม อุ้ย
อันนี้เราไม่ได้ตอแหลว่าเน็ตหลุดนะครับเน็ตหลุดจริง
อุ้ย
อันนี้ครับคือเน็ตหลุดจริง โอ้เขาเจอโถมเลยนะนี่คนนี้ หาห้องเจอไวมากนะ
เขาจะไปหรือเปล่า ใช่น่าจะโทรศัพท์กับคอมเล่นได้ด้วยกันอะ
ยิงไป แมนโทรศัพท์กับคอมกดเจอกันละบอกอยู่เจมปรับอะไรให้มันน่าเล่นอย่างนี้หน่อยครับ เจอคลิปพี่สั่งสอนไปใน stream เลยนะดูทรงเจมเลยปรับให้อ่ะ
ตาย แตก อุ้ยวิ่งไม่แตกวงอย่างโง่อะสภาพ
เว้ยก็พูดว่าเขาเกินไป
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาเล่นเก่งแล้วเว้ยแค่แบบพี่เก่งกว่าแค่นั้นแหละ
เขาเล่นเก่งแล้วเว้ยแต่ถ้าเขามีอะไรเราอะเก่งกว่านี้อีก ฟอร์มนิ่งเลยอ๋อแล้วจะวิ่งทำโอ้สภาพ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดยังไงเนี่ย นี่อย่างงี้
เอาอีกเอาอีก
เหมือนเราแม่งมากวนตีนทีมเฉยๆนี่แหละครับเหมือนไม่ได้มาแกล้งเน็ตหลุดนะ
เออมันมาปั่นทีมอะ
มันมาปั่นทีมอะครับเหมือนมาลดแรงอะไรเงี้ยเห็นปืนพี่ควักมาปะน้องน่ะเห็นไหมปะ
เห็นมันเอามายิงกิงได้ไหมอะเนี่ยปืนเนี้ย
แม่มันจะได้แบบมีแค่กันและกันไง
อุ้ยคิมิโนโตะอิโออัมอืมอะอืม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 ทุย
อันดีโต
เฮ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาหรอมาหรอเฮ้ยมันยิงว่ะมันยิงว่ะ
อุ้ยอุ้ยมันยิงผมก่อนเลย เฉทำทรงกระโดดยิงนั่นน่ะเออ
ไม่พี่เนี่ยหลุดเราเนี่ยหลุดเราเนี่ยหลุดเว้ยไม่ไหวเราเนี่ยหลุด
จริงจริงผมก็ในหลุดเหมือนกัน
โอ้
Double kill.
โอ้โหอย่างโหดอ่ะทีมเนี้ย
ใช่ใช่อีกฝั่งเอ้ยโอ้โหชื่อแบบไม่น่ารักเกิน ก็ต้องเข้าใจไงว่าแบบ อีกฝั่งเขาแบบฝีมือระดับแบงก์แกนนะครับแล้วเรามาต่อให้เขา03อะไรเงี้ย
เออฝั่งนั้นน่ะแรงแกนพันดาวนี่อย่างเวอร์อะ
เฮ้ยเราอย่างนี้เราวิ่งไปกินนี่เราวิ่งไปแล้วก็ไปเต้นใส่ต่อหน้าต่อตามดีน้อง
ได้มา
เอ้สองคนนั้นเล่นอะไรกากจังอ่ะ
เฮ้ยทำไมสองคนนั้นอ้าวกดออกเกมไปแล้วหนึ่งคนสภาพทำไมเล่นไก่จังครับวัยรุ่น มีปัญญายิงไหมนั่นน่ะดูทรงนั่นน่ะไอเบอร์สี่อะสภาพ เล่นดีๆหน่อยครับ ดูผมสองคนเป็นตัวอย่างครับแค่นี้แหละสภาพฝากไปแค่นี้แหละผมดูผม เนี่ยแอคเลยแอคเลยแอคเลย
โอ้มันยิงก็ยิงไม่โดนแม้อุ้ยสบาย อย่าเจอแบบวิชาหลบกระสุนปืนไม่ดี อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อย่ามันยิงไม่ถึงเถอะเว้ย
อุ้ย เอ้ย
โอ้
หรือเป็นอย่างนี้วะ
เรารอดได้
ถ้าเราเต้นมันจะยิงไม่ถูกวะ
อ๋อมันจะแบบเป็นการแบบเต้นแบบหลบกระสุนปืนแบบ
ใช่ใช่ใช่
เลยเพื่อนปล่อยเลยปล่อยสกอร์เลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย
Triple kill.
ได้เวลาเลือดนักสู้มาละเดี๋ยวขอลองลูกซองใหม่ในเกมนะนี่เห็นไหมลูกซองหรือเปล่าวะ
โอ้ทำไมมันยิงรัวขนาดนั้นนะ
ไหน
โอ้สภาพมันเป็นปืนไฟสภาพ
เฮ้ยมันชาร์จได้มันชาร์จได้มันชาร์จได้ดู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  ดูดูดูเออละ
เออว่ะเออมันชาร์จ
ปัง อุ้ยอุ้ยปืนใหม่
ต้องเอาปืนนี้มาหนึ่งกันละ ต้องเอาปืนนี้มารีวิวละ
เฮ้ยมา ปังอุ้ยโดน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ผมมาละผมมาละอ้อมเข้ามาละอ้อมเข้ามาละ
มาดิมาดิ
อุ้ยโคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บเจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย
ปังมา เฮ้ยมันตายเฮ้ยมันชุบ ปังเรียบร้อยครับผม
สองตัวสองตัวไวไวไวสามตัว
ไวไวไว
ยิงก็ไม่โดนสภาพ
โดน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  นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาจัดอะปืนใหม่เอาจัดเลย
เฮ้ย
โคตรแรง
ไปแตะได้ไงวะ เรียบร้อยครับ
สวย
เจอราชาปืนใหม่ไปดินี่แหละครับผมแป๋มวัดดวงจะนำเทรนเอง
เขาเรียกว่าปืนชาร์จที่ตึงที่สุดใช่ปะ
ใช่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 ปืนเนี่ยปืนเนี่ยใส่มาเลยใส่หน้าเลย อุ้ยลูกซองใหม่แม่งท่าถืออย่างเท่อะเป็นกับปืนพกเลย ปัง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  มาดิ พี่พี่พี่ ปังเฮ้ย ปังโอ้ยมันดึงลากไม่ได้มันลากไม่ได้มันลากไม่ได้
อู้สไนเล่นโคตรยากกับแพทเนี้ย
โอ้ลูกซองใหม่เล่นยากกว่าเว้ยมันแบบลากไม่ได้อ่ะมันลากไม่ได้มันแบบ
หลังเข้าหลัง
รัวๆเอาอ่ะกับกดชาร์จแช่อะไรเงี้ย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าฐานเราฐานเรา
ที่ไหน ว่าที่ไหน
ฟัง นี่มาแล้ว
กลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะอันนี้
สวย
RUO แปะมารู้จักปะ เต้นใส่ยังได้ครับผมเต้นใส่ก่อนก็ได้
โดนไปนัดนึงโดนไปนัดนึงโดนไปนัดนึง
เต้นก่อนเต้นก่อนแต่พี่เต้นใส่มาก่อนแต่พี่เต้นใส่มาก่อนชิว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 โอ้ย
Double kill.
สวยเพื่อน
หมด
ตัวล่อเราเป็นตัวล่อซื้ออะไรเงี้ยนะครับ
โอ้ผม damage 240สภาพ
ไม่ของพี่เป็นตัวล่อซื้อไง FC ดูเป็นประจักษ์ไว้เลยนะครับว่าใครคือ sniper อันดับหนึ่งภาคอีสาน
ผมเองครับ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยครับว่าคือใครเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูก้าครับลูก้าลูก้าครับลูก้า
แป๋มวัดดวงครับแป๋มวัดดวง
ลูก้าโน้หนึ่งครับ
แป๋มวัดดวงโนหนึ่งครับพี่แบบขี่รถถังยิงแล้วใช่ไหม
เชดลูผมขี่บ้านขี่อากาศยิงอะ
ว่าพี่แบบว่าขี่ม้านิลมังกรโอ้ยิงอ่ะ
กูสาคอนบอล
เช็คมาโฮอาโดซาโวแตก
โอลาคิวสภาพ
ยิงหัวครับมาลองมาลัดอะไร
First blood.
ตายหนึ่งสวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมโดนผมโดนผมโดน
สวย ลูก้าแม่น้องชื่อว่าอะไรนะ
อะไรอะไรอย่ามาล่อถามอะไรครับ
พ่อเองนะพ่อเองเอ้ยเอาหน่อยเอาเลย ดึงหน่อยครับ คุณสมหมายดึงหน่อย
อุ้ยอุ้ยพูดดีหน่อยครับพูดดีหน่อยจะมาชื่อพ่อผมอะไรครับอย่าเลยเธอดิ
ดึงหน่อยดึงหน่อยสมหมาย
ไอ้แก่พูดดีๆหน่อยไอ้แก่
เออไม่รู้ไม่ดึงเดี๋ยวโดนมันมา ดีมากสมหมายดีมากสมหมายเฮ้ยรัดอ่ะ
อุ้ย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  ไอ้แก่ได้นะได้นะถ้าจะมาพูดอย่างเงี้ยตัดขาดกันเลยเราอะ
ได้เสมอก็ได้ตลอดอ่ะ
หรือว่าสมมงสมหมายอะไรครับ
จะตัวไกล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  ในบ้านในบ้านในบ้านมาเจ็บ
ได้ครับคุณ
แตก
Double kill.
แปมสวย
เก่งไหมสมหมาย
อุ้ย <laughs> ได้นะได้นะ ดูนะครับคนดูคนเขารอชื่อคนดูดูเอานะได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมาจากไหนวะ หัวแตก นั่นแหละครับผมเจ๊หมายใส่ปะใส่ปะใส่ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้แก่แปมพูดดีๆหน่อยครับ จะมาเก๊อะไรนี่ พ่อผมไม่ได้ชื่อนั้นคร
ใครวะใครัวะ
บอย่าเลยเธอครับอย่าเลยเธอครับไม่ได้ชื่อนั้นครับ
เจ๊หมายเหรอ
เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว
โอ้เจ็บแล้วอะไรไม่ดาวโอ้ไก่ แตก
กระจอกเกินกระจอกเกินแบบวัดดวงอ่ะ
เฮ้ยมันดึงได้ไงมันดึงกันมาได้ไงมันดึงเอาอีที่เกิดได้ไงอ่ะยิงไปแล้วนะ เพื่อนไหวปะเพื่อนฮัลโหล โอ้เปิดไปบ่นให้เลย
เมื่อกี้ลูก้าฟอร์มแบกจัดอะเมื่อกี้
เจ๊หมายแม่งวิ่งไปตายอ่ะโอ้
อย่ามาล้อชื่อกันครับโอ้สภาพ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หมายถึงเพื่อนพี่เองน้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอดีแบบว่าถ้าพอดีแบบพี่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมชื่อว่าเจ๊หมายนะครับ
มันชื่อคุณนะชื่อเนี้ย
พี่ก็เอามาแบกแรงทุกวันนะภาระพี่อะน้อง
Double kill.
สวย
เฮ้ยเอาเรื่องกับเพื่อนเลิฟ
เอาเรื่องก่อนคนชื่อแป๋มวัดดวงอยู่
เก่งทุกคนครับจะเป็นเจ๊หมายอะ
อุ้ยอุ้ย พูดดีๆหน่อยพูดดีๆหน่อยขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ
โอเคนะครับพี่ก็ stream ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่าแป๋มวัดดวงทุกวันนะครับใครอยากเล่นเกมกับพี่ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ GTA ก็มาดูได้ที่เพจ stream เพจนี้เลยแล้วกันนะครับผม เอาโทรมา ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผี